สวัสดีครับผมทุกคนครับ ผมฝน LFF Life for Fun นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบโหมด World of Wonder นะครับอยากให้มาลงสมัครในการแข่งขัน PUBG Mobile Campus Championship สองพันยี่สิบสี่ มาก ๆ ครับ เพราะเขาจะมีการแข่งขันอยู่ สอง โหมดด้วยกันครับ คือโหมด Battle Royale ครับ กับโหมด World of Wonder นั่นเอง ซึ่งตัวผมนะครับจะมาเป็นหนึ่งใน mentor ครับในการสร้างสรรค์ความคิดให้กับน้องๆ ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยแต่ละภูมิภาคนะครับจะได้รับโจทย์ความคิดสร้างสรรค์แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่น ภาคกลางครับอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับจะเป็นการแข่งขันแบบสนามแข่งรถครับ ส่วนภาคเหนือนะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับจะเป็นการแข่งขันทีมว่ายน้ำครับทุกคน และส่วนภาคตะวันออกครับที่มหาวิทยาลัยบูรพาครับจังหวัดชลบุรี จะเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับการกระโดดครับวิ่งปากั้ว และสุดท้ายนะครับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับฟันดาบครับอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกับโหมด World of Wonder มาก ๆ เลยนะครับแล้วอย่าลืมมาเจอกันนะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหน อย่าลืมไปสมัครที่นั่น จังหวัดไหนใกล้คุณไปตรงนั้นเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับทุกท่าน